ตีงูให้กากิน กากินแล้วก็บินหนี บาปได้แก่ผู้ตี โทษทั้งนี้บ่เป็นคุณ กลับมาเรื่องว่าที่สนม ว่าที่สนมเนี่ย ถูกหัวหน้าคนงานด่าจนใช้จนเบื่อจนเอือมระอาจน ต้องใช้เส้นสายหนีไปอยู่หน่วยงานข้างๆ อยู่ๆว่าที่คนงานก็ประเหลาะมาเป่าหู อำมาตย์หนึ่งก็ช่วยเป่าหูเป่าไปเป่ามา เพื่อรอให้อำมาตย์สองกลับมาพออำมาตย์สองกลับมา ว่าที่สนม ก็หาเรื่องด่าว่าอำมาตย์สอง ว่าคือหาเรื่องด่าว่าพอด่าว่าเสร็จมันก็มีแต่โทษเพราะว่า ไอ้เรื่องที่พูดเนี่ยมันแล้วเสร็จแล้ว แล้วตัวเองไม่มีอำนาจที่จะมาด่าว่า ก็ กลับมาเรื่องในตำนานเรื่องเล่าในตำนานดีกว่าเรื่องเล่าในตำนานก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งหลงรักผู้ชายที่จะถูกฆ่าตัวเองก็ปรนเปรอเขาเต็มที่แต่เขาก็ไม่สำนึกเขาก็ลวงตัวเองไปฆ่าตัวเองซมซานวันหนึ่งนึกได้ก็หนีมาบวช กลับมาขยายเรื่องในตำนานเรื่องในตำนาน เรื่องนี้ก็คือลูกเศรษฐี ตัวเองน่ะสวยรวยเก่งพ่อแม่หวงก็กักขังให้อยู่ในปราสาทหวังว่าจะให้แต่งกับผู้ชายดีๆวันหนึ่ง <coughs> มีขบวนแห่นักโทษประหารผ่านมาแค่สบตาเท่านั้นแหละ ก็บอกพ่อแม่ว่าจะเป็นจะตายก็ช่างฉันจะต้องได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้พ่อแม่ก็ ใช้เส้นสายไปเอานักโทษประหารคนเนี้ย มาแต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้อยู่กินได้ไม่นาน สัญชาติโจรเนาะมันก็หลอกผู้หญิงคนนี้ว่าให้เอาสมบัติไปเยอะๆจะพาไปหน้าผา ไปชมความงามของหน้าผาพอไปถึงหน้าผามันก็บอกว่า พี่จะไปแล้วนะพี่ขอทรัพย์สมบัติของเธอทั้งหมดเถอะอ่ะ ถ้าน้องจำเป็นต้องตายพี่ก็ขอโทษด้วยนะ ตกใจนึกได้ผัวจะหลอกกูมาฆ่าตายแล้ว อุตส่าห์เลี้ยงดูปูเสืออย่างดี แต่จะฆ่ากูซะแล้วก็ใช้มารยาหญิงขอทำพิธีขอพระทำพิธีหมอบกราบสามีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย พอผู้ชายคนนี้เผลอก็ผลักตกลงเหวตาย ตัวเองก็ซมซานมาจนเจอ หน่วย วัดของ ธรรมะในพุทธศาสนาก็ได้มาศึกษาเล่าเรียนธรรมะในศึกษาเล่าเรียนในธรรมะในวัดนั้นจนตัวเอง ได้ เหตุได้ปัจจัยในธรรมะก็ได้บรรลุอรหันต์ถึงที่สุดแห่งทุกข์ด้วยเหตุด้วยปัจจัยด้วยความฉลาดของตัวเอง จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้